รับประกันได้เลยว่าคนดูทั่วไปรวมไปถึงแฟนๆ Rick and Morty กว่า 99% ไม่รู้ความลับเกี่ยวกับ Rick C-137 ตรงนี้แน่นอน แต่คลิปนี้เราจะมาเปิดเผยให้ทุกคนได้รู้เองครับ Rick Sanchez เนี่ยถือเป็นตัวละครตัวหนึ่งในวงการการ์ตูนที่กุมความลับเอาไว้เยอะมากๆ และก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะลึกลับอีกตัวหนึ่งเลย แต่ทว่าช่วงนี้เราย้อนกลับไปดูริกกับมอร์ตี้อีกสักรอบหนึ่ง น่าจะรอบที่ 10 กว่าๆได้แล้วสำหรับเรื่องนี้ แล้วเราก็ไปเจอเบาะแสอีกเพียบเลยที่น่าจะเป็นการปูทางไปยังอนาคตสำหรับตัวของ Rick และหลายๆเรื่องก็เป็นความลับที่เพิ่งจะรู้เหมือนกันด้วย ว่าแต่จะมีอะไรบ้าง เราไปหาคำตอบพร้อมกันครับ Rick Sanchez อาจจะไม่ใช่ชื่อจริงๆของเขา แน่นอน Rick ที่เราเห็นตลอดทั้งเรื่อง เรารู้กันอยู่แล้วว่าเขาคือ Rick C-137 จากมิติ C-137 นั่นแหละ และถึงเขาจะไม่ใช่ Rick ตัวหลักที่เก่งที่สุดแบบ Rick prime แต่ถ้านับในแง่เนื้อเรื่อง Rick คนนี้ก็ถือเป็นตัวดำเนินเรื่องหลักได้เหมือนกัน ทีเนี้ยประเด็นคือเราอยู่กับเขามาตั้ง 7 ซีซั่นแล้ว แต่ระหว่างทางเรากลับพบว่าชื่อ Rick มันอาจจะไม่ใช่ชื่อจริงๆของเขาก็ได้ หากแต่เป็นริชาร์ดต่างหากทำไมเราถึงบอกแบบนั้น ให้เราย้อนไปดูตอนแรกของซีซั่นที่ 5 ใหม่นะครับ ตอนเนี้ยจะเปิดเผยตัวละครสำคัญที่กุมความลับของ Rick คนนี้ไว้เยอะมากๆ อย่างมิสเตอร์นิมบัส อควาแมน จีนแดงของเรานั่นเอง คือพี่แกเนี่ยเป็นคนเดียวเลยที่เรียก Rick ว่าริชาร์ด ซึ่งก็น่าจะเป็นชื่อเต็มของ Rick ในนามริชาร์ดซานเชสนั่นแหละ
นั่นมิสเตอร์นิมบัสเหรอ
นิมัส
ริชาร์ดสภาพทุเรศจัง
มาจบเรื่องนี้กันเถอะ
พอรู้แบบนี้เข้า ถ้าจะเปลี่ยนชื่อเรื่องเป็น Richard and Morty ก็คงจะไม่แปลกละสิท่าแต่มันก็แปลกอยู่นะ อันที่จริงจะบอกว่าชื่อริชาร์ดนั้นเป็นชื่อเต็ม และชื่อ Rick เป็นชื่อแบบสั้นๆ ที่ฝรั่งเขาจะมีไว้ใช้เรียกคนที่สนิทสนิทกันก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นคนคนเดียวกันได้อยู่ ตรงนี้ก็เป็นอีกความลับเล็กๆที่หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ และบอกเลยว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของความลับที่ยิ่งใหญ่ของตัวเขาเท่านั้น เราไปลุยเจาะลึกความลับกันต่อดีกว่าคู่หูลับของ Rick ก่อนจะมาเป็นมอร์ตี้ ในตอนเดียวกันนั่นเอง นอกจากจะได้รู้ชื่อเต็มของ Rick แล้ว เรายังพบอีกว่ามิสเตอร์นิบัสรู้จักคู่หูของ Rick คนก่อนหน้าที่จะมาเป็น Morty ด้วย คือตอนที่ Morty เอาไวน์ไปเสิร์ฟพี่แก หน้าน้องแกมันจะยุ่งยุ่งป่วนป่วน เพราะกำลังจะได้สวีทกับเจสสิก้า แต่กลับโดนสกัดดาวรุ่งใช่ไหมมิสเตอร์นิบัสก็เลยไม่พอใจและพูดออกมาว่าฉันน่ะชอบคนก่อนหน้ามากกว่านะ เขาชื่ออะไรวะคายใช่ไหม
ฉันชอบอีกคนของนายมากกว่า เขาชื่ออะไรนะ คลายเหรอ
อะไรนะ เปล่าหรอกเซ็นให้เสร็จแล้วไปเลยได้ไหม
แล้วพอพูดชื่อคายออกมาปุ๊บ Rick ก็รีบปัดรีบเปลี่ยนเรื่องทันที จริงๆอ่ะมันจะเดาได้ว่าคายที่มิสเตอร์นิบัสหมายถึงอาจจะหมายถึงเด็กเสิร์ฟไวน์คนก่อนหรือเปล่า หรือเป็นพวกบำเรอลูกค้าอะไรทำนองนั้น แต่เราพบว่าคนที่ชื่อคายเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านั้นครับ เมื่อตอนที่ 9 ในซีซั่นที่ 5 ตอนที่ Morty มันป่วนมากๆ แล้วก็ใช้ปืนข้ามมิติจนพลังงานหมด แล้วแอบเติม Mountain Dew ลงไปแทนทำให้ปืนมันเพี้ยนจน Rick เนี่ยหัวร้อนทนไม่ไหว และบอกว่าเขาจะหาคนมาเป็นคู่หูแทน Morty ตลอดไป ก่อนจะหยิบวงล้อสุ่มออกมาว่าจะได้ใครมาเป็นคู่หูแทน โดยตรงเนี้ยให้เราสังเกตในวงล้อดีๆนะครับ นอกจากอีกาคู่ที่ Rick จะสุ่มได้กับป้ายของเจอรี่ที่บังคับให้หมุนใหม่อีกรอบสุดฮาเนี่ยมันจะมีอยู่ช่องหนึ่งที่เขียนไว้ชัดเจนเลยว่าคาย 2.0 ซึ่งไอ้คำว่า 2.0 เนี่ยมันคือเวอร์ชั่นที่อัปเกรดกว่าเดิม เท่ากับตัวเลือกนี้ก็อาจจะหมายถึงคายอดีตคู่หูของเขาในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง ทีเนี้ยก็ชัดเจนแล้วว่าชื่อคายมันไม่ใช่แค่เด็กเสิร์ฟไวน์แน่นอน แต่คงเป็นอะไรมากกว่านั้น แถม EP นี้ยังเป็นตอนที่จะเอาคนมาเป็นคู่หูแทน Morty อีกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันบ่งบอกว่าไอคนที่ชื่อคายมันจะต้องเป็นคู่หูคนก่อนของ Rick ก่อนจะมาเป็น Morty แน่ๆเลย แบบเนี้ยจงใจชัวร์ๆเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ให้เราย้อนกลับไปดูตอนแบตเตอรี่จิ๋วในยาน Space Cruiser กันอีกสักนิดหนึ่ง ในตอนนั้นแบตมันจะไม่ปั่นไฟ จน Rick ต้องเข้าไปสำรวจ และพบนักวิทย์เก่งๆในนั้นเพียบเลยนำโดยเจ้าซีฟซันฟลอปที่มันจะพาเราลงลึกเข้าไปในแบตเตอรี่จิ๋วในแบตเตอรี่จิ๋วอีกทีไปเรื่อยๆ จนเราจะได้พบกับนักวิทย์ที่เก่งกาจที่สุดในจักรวาลจิ๋วของเขา และบังเอิญไอ้หมอเนี่ยมันดันมีชื่อว่าคายซะงั้น เอาแล้วไงทั้งฉลาดทั้งเป็นนักวิทย์เหมือนกับ Rick เหมาะเลยที่จะเป็นคู่หูกัน แต่ประเด็นคือตอนนี้คายไม่รู้จัก Rick ซะงั้น ถ้าจะให้แถไปอีกนิด พี่แกอาจจะถูก Rick ลบความทรงจำไปก็ได้ อย่าลืมนะว่า Rick มันเจ้าเล่ห์มากๆ แต่ประเด็นคือในตอนนี้นั้นแม้เราจะรู้จักคายแล้ว แต่ว่าพี่แกก็เดี้ยงไปเรียบร้อย ไม่แน่นะตรงเนี้ยการเสียชีวิตของคายมันอาจจะเป็นที่มาของคาย 2.0 ในวงล้อสุ่มนั้นที่ Rick อาจจะสร้างขึ้นมาแทน Morty หรือเปล่า ตรงนี้สิน่าคิด ในอนาคตเรื่องแบตจิ๋วคงต้องถูกหยิบมาพูดอีกแน่ๆ เพราะมันเป็นตอนที่ยอดฮิตตอนหนึ่งของริกกับมอร์ตี้เลย และเราอาจจะได้รู้จักคู่หูคนเก่าของ Rick เพิ่มเติมในเฉลยเร็วๆนี้ก็เป็นได้ครับ ความลับของยาเสน่ห์หมายเลข 9 หนึ่งในตอนที่ชิบหายที่สุดของเรื่องอย่างตอน Rick Potion Number 9 เป็นอีกหนึ่งตอนที่พวกเราดูซ้ำบ่อยมากๆ เพราะรายละเอียดมันเยอะจัดๆ แต่ประเด็นคือหลังจากดูรอบล่าสุดไปแล้ว เรากลับพบความลับข้อหนึ่งเข้าครับทุกคน เรื่องของเรื่องคือ Rick เนี่ยเขารักหลานจัดๆใช่ไหมอยากให้หลานสมหวังก็เลยทำยาเสน่ห์มาให้ แต่กลับกลายเป็นเรื่องราวบานปลายถึงขนาดมิติล่มสลายกลายเป็นมิติวันสิ้นโลกไปเลย และสิ่งที่ผู้ที่เป็นตาเลือกทำกลับเป็นการไม่แก้ไขอะไรซะงั้น ปล่อยซึมแล้วพาหลานกระโดดข้ามมิติหนีมาในมิติที่เหมือนมิติเดิมเป๊ะๆแต่เป็นมิติที่ริกกับมอร์ตี้ตุยพอดีซะงั้น เรียกว่าหามิติสำรองให้ตัวเองมาแทนที่นั่นแหละ แถมยังบังคับให้ Morty เนี่ยฝังศพตัวเองอีกด้วย ซึ่งตอนนี้ถือเป็นตอนที่เปิดจักรวาลของริกกับมอร์ตี้อย่างแท้จริงเลย ทั้งเราคนดูทั้ง Morty ก็คืออึ้งไปตามๆกัน แต่คนที่พาเรามากลับเฉยชาไม่รู้สึกอะไรใดๆ ราวกับว่าเขา ผ่านเหตุการณ์แบบนี้มานับไม่ถ้วนแล้วนั่นแหละคำถามคือทำไม Rick ถึงดูไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลย ตรงนี้เราจะพาทุกคนมาดูพวกชื่อตอนของเรื่องนี้กันก่อน คือกิมมิคที่น่าสนใจของเรื่อง Rick and Morty เนี่ยมันคือการตั้งชื่อตอนที่จะอ้างอิงจาก pop culture ดังๆ แล้วเอามาแปลงเป็นชื่อของตัวเอง อย่าง Rick Murai Jack นี้โซล่าริกนี้ทุกชื่อนั้นล้วนเป็นชื่อหนังดังๆแทบทั้งนั้น และไม่ได้หยิบมาแค่ชื่อด้วย แต่เรื่องราวใน EP นั้นก็จะเป็นการอ้างอิงพล็อตตำนานของเรื่องดังๆ เพื่อเป็นการคารวะ pop culture ในตำนานพวกนั้นนั่นเอง แล้วตรงนี้มันสำคัญยังไง ให้เราดูที่ EP นี้นะครับ มันจะมีชื่อตอนว่า Rick Potion Number 9 ใช่ไหม ถึงจะไม่ได้เป็นการอ้างอิงจากหนังดัง แต่เราเชื่อว่าชื่อมันเป็นการบ่งบอกเรื่องราวทั้งหมดในตอนนี้ได้ เหมือนกับตอนอื่นๆ ตอนแรกเราคิดว่ามันก็เป็นแค่ยาเสน่ห์ประเภทที่ 9 เฉยๆ ตามชื่อใช่ไหม แต่พอมานึกดูแบบลงลึกอีกครั้ง เรากลับพบว่าชื่อตอนมันบอกเราทุกอย่างแล้วว่าทำไม Rick เขาถึงไม่ตื่นตูมอะไรเลย และพา Morty ย้ายมิติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นั่นก็เพราะ Rick Potion Number 9 มันไม่ได้หมายถึงยาประเภทที่ 9 หากแต่เป็นยาเสน่ห์ตัวที่ 9 แล้วที่ Rick ทำมิติวอดวายชิบหายแบบนี้ต่างหากล่ะครับ เท่ากับว่าเขาเคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว 8 ครั้งก่อนหน้า และนี่ก็เป็นครั้งที่ 9 นั่นเองโห ถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆนะ ถือว่าอำมหิตอยู่นะครับเนี่ย
ที่ผสมสารบ้าบออะไรก็ไม่รู้มัวๆซั่วๆจนสร้างมนุษย์กลายพันธุ์ขึ้นมาเต็มไปหมดตาต้องแก้เรื่องนี้
ความทรงจำลับของ Rick ในช่วงท้ายๆของซีซั่นแรกมันจะมีตอนสำคัญอยู่ตอนหนึ่งคือ ตอนเปิดตัว Evil Morty ตัวร้ายประจำ saga ที่จัดฉากเพื่อให้ได้ทำการสแกนสมองของ Rick C-137 หนึ่งในผู้ก่อตั้ง Citadel และผู้ร่วมสร้าง The Central Finite Curve เพื่อแผนของเขานั่นแหละ ทีนี้ประเด็นมันไม่อยู่ตรงนั้นครับ มันอยู่ตรงที่ช่วงที่ Evil Rick สแกนสมองของเขาอยู่เนี่ย เราจะเจอภาพในหัวที่เต็มไปด้วยปริศนามากมาย ที่บ่งบอกทั้งนิสัยสุดจะโรคจิตของตาแก ไหนจะเรื่องไม่เคยสนใจใยดี Morty จริงๆ และยังมีเรื่องการหลอกตัวเองว่าครอบครัวยังอยู่ดี ทั้งที่พวกเขาจากไปหลายสิบปีแล้วอีกด้วย ประเด็นคือในตอนนี้ Rick เขาคุยกับ Morty และพูดถึงตัว Rick ผู้ชั่วร้ายอยู่ แต่ตัวเองกลับหลุดปากออกมาว่าตัวเองอ่ะก็เคยจับ Morty มาทรมานเหมือนกันนะ แต่ตอนหลังกลับคำเพราะว่า Morty ชักสีหน้าแล้ว และบอกแค่ว่าจริงๆเขาแค่ลองวาดในกระดาษเล่นๆเฉยๆไม่เคยทำอะไรพวก Morty จริงๆนะ
ตาเคยเล่นกับ ความคิดนี่ ใน paper มอร์ตี้ใน paper ซึ่งตาไม่ทำงั้นหรอก ตาแค่จะบอกว่าไอ้นี่มันห่วยนะ
ทำให้ Morty เราก็น่าเสีย เพราะรู้อยู่แล้วว่าไอ้เรื่องหลังเนี่ยน่าจะเคยทำจริงๆ ซึ่งเรื่องก็จะดำเนินไปเรื่อยๆ ปล่อยเบอร์ไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ตรงนี้ให้เราจำไว้ให้ดีนะครับ และให้เราลองสังเกตช็อตที่ Evil Rick สแกนภาพในหัวของ Rick C-137 ออกมานะครับ มันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งที่เราเห็น Morty ถูกเอาสายเคเบิลเนี่ยมามัดไว้ที่นิ้วแล้วช็อตอย่างโหดเหี้ยมเราไม่รู้หรอกว่าในนั้นคือภาพของ Morty คนไหน แต่ก็เป็นการยืนยันได้ชัดเจนว่า Rick C-137 ของเราก็เป็นพวกที่ไม่เคยสนใจ Morty จริงๆมาก่อนเช่นกันช็อตที่ Rick ทรมาน Morty เพื่อดึงพลัง Morty Wave ออกมาเนี่ยเป็นข้อพิสูจน์ชั้นดีเลย ทีนี้เห็นไหมล่ะครับว่าความลับของตาแกเยอะจริงๆเท่ากับว่าตอนนี้แม้เราจะรู้ปูมหลังของ Rick ไปแล้ว แต่ก็เหมือนจะไม่รู้อะไรเลยอยู่ดี เพราะสิ่งที่เห็นมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดก็ได้นั่นเอง เด็กทารกปริศนาในจิตใจของ Rick แถมประเด็นที่หลายคนถกเถียงกันเกี่ยวกับ Morty ที่เป็นทารกในหัวของ Rick ก็เป็นอีกหนึ่งความลับที่ซับซ้อนมากๆครับ เรื่องของเรื่องคือเรารู้ว่า Rick prime ทิ้งครอบครัวของ Morty prime ที่เป็น Morty คนหลักของเรื่องไปกว่า 20 ปีแล้วใช่ไหมซึ่งเขาจะไม่ทันเห็นหลานๆแน่ๆอยู่แล้ว อีกอย่างหมอนี่มันก็ไม่ได้สนใจใยดีครอบครัวตั้งแต่แรก Morty ก็เลยไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับตาของเขาแน่ๆส่วน Rick C-137 เองเมียกับลูกก็เสียชีวิตไปนานแล้วเช่นกันเพราะงั้นเด็กทารกที่เห็นในจิตใจไม่มีทางเป็นหลานแท้ๆของ Rick C-137 และก็ไม่ใช่ Morty คนหลักชัวร์ๆคำถามคือ Morty คนนี้คือใครกันแน่แล้ว Rick ที่อุ้ม Morty คนนี้อยู่เป็น Rick ที่เรารู้จักหรือเปล่าและทำไม Rick C-137 ถึงมีความทรงจำเกี่ยวกับ Morty ตอนเด็กด้วยทั้งที่ตัวเขามาเจอ Morty คนหลักคนนี้ก็ตอนโตเข้าไปแล้วตรงนี้เรามีวิเคราะห์ทั้งหมดเอาไว้แล้วแหละแต่เบาะแสทุกอย่างมันจะเชื่อมโยงกับหัวข้อถัดๆไปนะครับที่อยากให้ทุกคนตั้งใจฟังให้ดีๆเพราะมันซับซ้อนมากๆเรียกว่าฟังจบเนี่ยปลดล็อกสมองทองคำกันได้เลยแหละครับสุดยอดความลับในอดีตของ Rick C-137 ที่โคตรพีคตามที่เราได้เห็นปูมหลังที่แท้จริงของ Rick เราจะเห็นว่าหลังจากผ่านเรื่องราวมามากมายจนเขาทอดทิ้งสภา Rick ไปแล้วเนี่ยเขาหมกมุ่นกับการตามหา Rick prime ต่อและมาอุดอู้อยู่ในมิติ Prime เพื่อรอหมอนั่นกลับมาก็เป็นเรื่องราว backstory ที่หลายๆคนรู้อยู่แล้วนะครับแต่ตรงนี้ให้เราสังเกตเพิ่มเติมกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างทางเข้าหน้าโรงรถให้ดีนะครับมันจะเป็นรอยแตกยาวแบบนี้เลยแล้วไอ้ทางเข้าเนี่ยมันสำคัญยังไงย้อนกลับไปในมิติ Prime จากซีซั่นแรกตอนที่ 1-6 ตอนยังไม่กลายเป็นมิติวันสิ้นโลกนั้นทางเข้าโรงรถมันก็จะมีรอยแตกแค่ครึ่งเดียวจนกระทั่งเกิดหายนะ Rick พา Morty หนีมามิติ C131 ที่เกือบจะเหมือนมิติเดิมทุกอย่างรวมถึงทางเข้าโรงรถด้วยที่ก็จะแตกครึ่งเดียวเหมือนกันยาวไปเลยตั้งแต่ตอนที่7ถึง10จนกระทั่งในตอนจบของซีซั่นแรก Morty ที่กำลังอ่อยสาวดันเผลอวาร์ปบ้านทั้งหลังไปมิติอื่นแล้วก็วาร์ปกลับมาตรงนี้ทางเข้าโรงรถก็เลยจะแตกร้าวแบบที่เห็นเป็นต้นมาไปยาวๆเช่นกันทีนี้ให้เราสังเกตรอยร้าวในมิติ C131 นี้ให้ดีนะครับเพราะมันจะไปตรงกับภาพ flashback จากตอนที่ Rick ซมซานกลับมาหาครอบครัวจริงอยู่ว่าเรื่องพยายามบอกเราว่า Rick ซมซานกลับมาหาครอบครัวในมิติที่เป็นมิติดั้งเดิมของไอ้เจ้า Rick prime ใช่ไหม แต่เรื่องเขาก็ไม่ได้บอกเราตรงๆนะว่าที่กลับมาที่เราเห็นอยู่ณตอนนี้มันใช่มิติ Prime หรือเปล่าแต่จากสมมติฐานเรื่องรอยร้าวตรงทางเข้าโรงรถเนี่ยก็พอจะอนุมานได้เหมือนกันว่าภาพที่เราเห็นในความทรงจำอันนี้อาจจะไม่ใช่มิติ Prime ตั้งแต่แรกแต่เป็นมิติ C131 ที่ Rick เลือกสุ่มจะกลับมาก่อนแล้วถึงค่อยไปมิติ Prime มิติดั้งเดิมของ Rick prime ที่ทางเข้าโรงรถยังแตกแค่ครึ่งเดียวอยู่นั่นเองและถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับก็ช่วยยืนยันได้อีกเสียงด้วยว่ามิติ C131 ที่ Rick เลือกไปเยือนก่อนมันอาจเป็นช่วงเวลาที่ Morty C131 ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ซึ่งก็คือภาพในสมองที่อีวิมอร์ตี้สแกนไปได้ที่เราพูดถึงในหัวข้อก่อนหน้านี้นี่เองและพอเขาอยู่จนพอใจแล้ว Rick ก็ถึงค่อยย้ายมายังมิติ Prime มารอไอ้เจ้าหมอนั่นกลับมานั่นแหละแถมประเด็นตรงนี้นะครับยังมีข้อมูลมาเสริมให้มั่นคงอีกก็คือในตอนจบของซีซั่นที่ 2 ที่เบส C131 พูดว่าเธอไม่อยากให้ Rick ละทิ้งครอบครัวไปอีก
ทำไม
เพราะฉันไม่อยากให้เขาทิ้งไปอีกไง ไอ้ผัวงี่เง่า
คำพูดของเบสมันก็เลยจะเป็นประโยคที่มี2ความหมายระหว่างอันแรกอันที่เราเข้าใจมาตั้งแต่ต้นคือ Rick เนี่ยเขาทิ้งเบสสมัยยังเด็กไปเป็นเวลากว่า 20 ปีแล้วถึงค่อยกลับมาใช่ไหมหรือไม่ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งตรงเนี้ยก็คงหมายถึงเหตุการณ์ที่ Rick ทิ้งครอบครัวแล้วย้ายไปมิติ Prime ก่อนจะกลับมาอีกรอบในตอน Rick Potion Number 9นั่นแหละและด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับมันก็เป็นคำตอบว่าทำไม Rick เขาถึงรู้ว่ามิติ C131 เป็นมิติที่ใกล้เคียงกับมิติ Prime มากที่สุดเพราะเขาเคยเข้าไปใช้ชีวิตที่นั่นมาแล้วนั่นเองแถมยังยืนยันภาพในหัวที่เราเห็น Rick อุ้ม Morty ตอนเด็กที่จะเป็น Morty C131 ไม่ใช่ Morty prime คนหลักของเราอีกด้วยแหละครับ รูป Rick อุ้มเด็กทารกในบ้านมนุษย์นกจริงๆอีกเรื่องที่ก็มีคนสงสัยเยอะเหมือนกันคือรูปของ Rick ที่กำลังอุ้มเด็กทารกอยู่สรุปแล้วรูปนั้นมันเป็นรูปของ Morty คนไหนกันแน่อันเนี้ยต้องท้าความก่อนว่าในตอนนั้นมันเป็นตอนหัวยักษ์ที่ Morty มันงองแงโดดข้ามมิติไปเรื่อยๆจนหมดสติและก็ได้มนุษย์นกมาช่วยพอดีจนเราได้มาเจอรูปรูปนี้นั่นแหละตรงเนี้ยให้เราสังเกตตอนที่ Morty เห็นรูปนี้ครั้งแรกให้ดีนะครับเขาจะถามมนุษย์นกว่าเด็กในรูปนั่นคือใครเหรอ
อะไรอ่ะ เด็กนั่นเป็นใครเหรอ
มอร์ตี้
ตรงเนี้ยยืนยันชัดเจนแน่ๆแล้วว่าในรูปไม่ใช่ Morty prime แน่นอนมันต้องเป็น Morty คนอื่นหากแต่จะเกิดเหตุการณ์เลวร้ายอย่างที่เขาโดนล้างสมองไปในตอนระเบิดสมองนั่นแหละแต่ส่วนตัวคิดว่าไม่น่าจะใช่แบบนั้นมันจะดูขัดขัดกันไปหน่อยนะครับอ่ะกลับมาที่ประเด็นนี้กันต่อถ้าเราอิงตามเรื่องทั้งหมดใน EP เนี้ยมันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นในมิติ C131 ทั้งหมดใช่ไหมอันเนี้ยก็จะสรุปสั้นๆง่ายๆได้เลยว่ามนุษย์นกและเหตุการณ์ทั้งหมดที่นี่เกิดขึ้นในมิติ C131 เพราะงั้นเด็กกับ Rick ในรูปนั้นที่รู้จักกับมนุษย์นกเป็นอย่างดีก็คือริกกับมอร์ตี้จากมิติ C131 มิติเดียวกันที่ตุยไปก่อนหน้านี้ ก่อนที่แก๊งตัวหลักจะย้ายมาแทนที่นั่นแหละ หรือก็คือ Morty คนนี้ก็คือ Morty คนเดียวกับที่อยู่ในความทรงจำของ Rick C-137 ตอนที่ Evil Morty สแกนสมองไปนั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับ งงกันหรือเปล่า ถ้างงก็ย้อนกลับไปฟังแบบช้าๆกันอีกสักรอบหนึ่งก็ได้นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้แล้วนะครับ ต้องบอกว่าพวกเราก็พยายามพูดเรื่องราวซับซ้อนให้มันเข้าใจง่ายที่สุดแล้วนะ แต่ถ้าเกิดพูดแล้วมึนหรือฟังไม่ค่อยเข้าใจ ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงลองย้อนกลับไปฟังบ่อยๆ คิดว่าน่าจะเข้าใจมากขึ้นแน่ๆครับ และก็เหมือนเดิมนะ ถ้าทุกคนชอบให้เราหยิบเรื่องราวของ Rick and Morty มาเล่าให้ฟังแบบนี้ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับ จะได้รู้ว่าทุกคนชอบคลิปแบบนี้เนาะ และสำหรับใครที่ผ่านมาดูครั้งแรก และยังไม่เคยกดติดตามให้กับ Tooney Tunes นะครับ ฝากช่องหน้าใหม่ช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ